ข่อยขนลุกเลยอ่ะ ลิ้นแลบลิ้นยาวๆ
โอ้ยตัวนี้สวยหางสวยมาก ชื่ออะไรนะเราเนี่ย
มาหาสนามหัวเทิงมือพี่น้อง
ไม่กลัวไม่ได้ไม่กลัว ไม่รู้ที่เลย
ความมาหูพี่น้องเลย
มาก
โอ้โหมันบ่ย้านคนเลยบ่หาอ้าย บ่ย้านคน
อยาก
โอ้โห บ่ย้านคนเลยเหรอ โอ้ คันอยู่บ้านข้อยนี่แม่น
ปัจจุบันเจ้านี่บ่เหลือจักโตแล้วเขาก็ไปกินหมดแล้ว
แม่น
ข้าว
ไม่เหลือแล้วนะ
ข้าวไทยลาว
อยู่ไทยนี่ยังมีนะพี่น้องนะนกหนูปูปีกก็ยังมีอยู่เด้นี่ นี่ๆๆเห็นบ่ เพิ่นมีกฎหมายบ่อ้ายเพิ่นมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์บ่
มีประเทศไทยเขามีกฎหมายคุ้มครองสัตว์
โอ้ก็คือบ่ให้เอาไป บ่ให้ทำลายสัตว์จั่งซี้บ่
ฮะ
บ่ให้ทำลายสัตว์จั่งซี้บ่
โอ้ยทำไมถามไกลๆนี่มา ไม่มีอย่างไกลแต่
<laughs>
นี่สาวน้ำนะสาวน้ำสาวน้ำคนอินดี้
ไสๆๆคือหูแท้กระรอกตัวนี้นะ
นี่มาถ่ายเอาสิไกลๆ
โอ๊ย นางคือบ่น่ารักแท้บัดนี้
เบิ่งหางงามบ่น่ะ
โอ้โฮ
เออนี่เขาหอยโซ่ด้วยนี่
เจ้าเลี้ยงแม่นบ่ตัวนี้นะ เจ้าเลี้ยงแม่นบ่ข้อยเห็นเจ้ามาถ่ายตลอดเลย
บ่ได้เลี้ยงเขาอยู่แบบ
แม่นบ่บ่เลี้ยงคือรู้แท้ซะ
เขาคุ้นคนแล้ว
ฮะ
เขาได้กินบ่อยๆเขา
โอ้เบิ่งดูพี่น้อง
น่ารักเด้นี่
โอ้โฮ
ยังมีอีกหลายตัวอยู่เด้อ
ติ โอ้คือมารู้แท้บัดนี้อ้าเข้าใกล้ก็ได้ ชื่ออิหยังนี่
อันนี้ตัวนี้คือเจ้าช่อกระโดน
ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ ฮะ
เจ้าช่อกระโดนเบิ่งหางมันปลายหางคือดอกกระโดนบ่
โอ้
เจ้าว่าคือบ่
คือน่ารักแท้บัดนี้เอ้าอ้ายมาเฮาเกลือแหน่มา ให้ข้อยเกลือแหน่เอาแล้วคือมารู้แท้บัดนี้นะ
เออเอาคือเอา
คันอยู่บ้านนี่แม่นบ่ยังแล้วเดะนี่เดะ หนูๆไสๆแล่นไปพู้นน่ะ ฮะ
ใส่จะใกล้จะอิ่มแล้วเด้อ
อ๋อสงสัยใกล้สิ
โอ้ยบ่อิ่มง่ายดอกเดี๋ยวให้ไปเรื่อยๆ
โอ้ เอ้าไปพู้นแหละสงสัยย้านสาวน้ำเด้อนี่พี่น้อง
ไปแล้ว เออ
สาวน้ำมาแล่นหนีเลยอะ
เอาน้ำมาแล่นเลย
ว่าสิให้สาวน้ำว่าสิป้อน
จะไปดูตัวอื่นนะ
ว่าสิป้อนเพิ่นจักหน่อยหนึ่งน่ะ แม่นบ่กระรอกอันนี้นะ
เออมัน แม่น
กระรอกกับกระแตบ้านข้อยคือกัน
กระแตกระแตมันสิตัวน้อยกว่านี้
โอ้
ปากมันสิแหลมๆมันสิบ่หัวใหญ่ปานนี้
เขาเจ้าบ่ได้ให้เอาไปลาบไปก้อยบ่นี่
บ่แหล้ว
คันเราเอาไปได้บ่
บ่ได้แหล้วเนาะ
ถ้าเพิ่นเห็นบ่หรือว่าจั่งใด
จับตั่วเนาะ
อ้อติ โอ้โฮ
กฎหมายคุ้มครอง
มานี่ นี่ๆ โอ้ยเกลือเพิ่นก่อนเด้อ
อย่าให้มันเดี๋ยวมันลงมาเดี๋ยวเขาลงมากินเอง
นี่ เดี๋ยวเราอยากเกลือ อ๋อนี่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 หนูหนูหนู
อิ่มแล้วมั้ง
ว้าหนีปลาเลย
สงสัยไม่คุ้นนะ
นี่นี่
น้องสงสัยไม่คุ้นน้องน้ำนะอันนั้นเดี๋ยว
<laughs> นี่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 
ลงมาแล้วนั่นโอ้ย
โอ้โหโอ้โหทุกคน
ลีลาอยู่
โอ้โห
เขาต้องแบบ
เลิศ
เขาต้องเฮ็ด
อ้ายพี่น้องมันขนาด กระหลอกยังหยาดสนามมาทุกคน
เขาต้องเฮ็ดให้คนไอ้เขาเชื่อใจเขาเฮ็ดให้คนเชื่อใจเขาก่อน้
คิดดู โอ
เขาจะกล้าลงมา
โอ้นี่นี่นี่โอ้โห
เออนะ
สงสัยอิ่มแล้วใช่ไหมหนู ฮะ อิ่มแล้ววะโอ
กิน้เรื่อยๆเขาบ่อิ่มง่ายดอก
โอ้โห
กินเรื่อยๆของเขา
ว้า น่ารักเนาะรู้จักนะ
บางตัวนี่
แคะแคะเลย
กินได้เมล็ดที่ตู้ผักนี่เขาจะไปฝังดินไว้เลย
โอ้
เขากินบ่หมดเขาไปฝังดินไว้เลย ฝังจนลืมบัดนี้เจ้าของหาบ่พ้อบัดนี้เมล็ดตัวนั้นมันสิเกิดเป็นต้นไม้ขึ้นมาต่อ
อ๋อ
เออเท่ากับเขาเป็นการปลูกต้นไม้อะ
อ๋อฮะ
เชื่อบ่
มาดูสิคะว่ากระรอกจะกล้ากินถั่วสาวน้ำไหมนะคะ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กล้ากินมาเนาะ ความงามของสนามสิอัน
น้องน้ำสาวเราคนอินดี้2
<laughs> สิดึงกระดอกให้มากินถั่วได้บ่นี่พี่น้อง
ไปไกลให้มัน
โอ้โห ใจเย็นๆโอ้นี่นี่นี่กล้ากินอยู่บ่กล้ากินอยู่กล้ากินอยู่ทุกคน นี่ไปแล้ว1 เม็ด กล้ากินนะฮะ
เขาจะนั่งนอนก็สบายใจ
โอ้ โอ้โอ้
นอนกินสบายใจ
คล้ายๆคือกันเลยว่ากับโตบางทีนี่ไหม
เออคล้ายๆ น้องตัวนี้ยังไม่มีชื่อเพราะว่า เพิ่งเห็น
ขั้นอยู่บ้านข่อยนี่บ่เลื่อยได้อ้าย
นะ
ขั้นอยู่บ้านข่อยบ่เลื่อยได้นี่
บ่เหลือแล้วเขามันมีกฎหมายคุ้มครองเลยอยู่ไทยนี่มีกฎหมายคุ้มครองแล้วอยู่ลาวบ่มีเลย
เอาไปมกเลยนี่ โอ้
เอาให้อีก
โอ้ย
ไม่อิ่มไม่อิ่ม
นี่ โอ้โหทุกคนดูดิดูดิ
<laughs>
ว้า
น่า กินโชว์เลย
นะ ก็คือมันเลิศแต่หนู แต่ว่าย่านสนามบ่สนามบ่ได้งามเด้
เออ
โอ้ย คือมา จักความเนาะ
ถูกแล้ว
บ่ย่านคนน่ะสลาดแบบ
อืม
รู้ว่าเรามาดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไปลอง
รู้ว่าเรามาให้อาหาร
เป็นสัตว์ที่ฉลาด
แซ่บบ่ อ่ะอันนี้อ่ะ ไก่เพิ่นไว้ก็บ่ได้เด้พี่น้อง
ไก่มันหลายเป็นระแวง
แฮงงามพี่น้องอะ
ยางไปไป
บ่
ต้นไม้พุ่นยางมาอันนี้ นกเขากิน
ป๊าดพี่น้องตัวนี้แฮงงาม
ใกล้แน่เขา
ป๊าด
นกอยู่นี่
โอ้โฮ
เดี๋ยวกินโชว์โอ้โหนี่ เป็นไง
มีแต่ตัวสวยๆเนาะ
หางแหว่งเล็กน้อย
หางงามแฮงอะเลย
สวยงามมากครับน่ารักครับ
โอ้โฮนาง บ่ย้านสนามตินาง เจ้าบ่ย้านข้อยบ่ โอ้ โอ้โฮ ติดงอมแงมแล้วเนี่ย
น่ารักนะเนี่ย
ติดสนามงอมแงมแล้วบาดนี้ โอ้อิ่มแล้วมั้งนี่
กินก็กิน
โอ้ แสดงว่าอยู่ประเทศไทยนี่คันเราเอาไปกินมันผิดกฎหมายบ่อ้าย
แม่
ถูกจับ
จับเด็ก
เพราะฉะนั้นเราควรให้แต่อาหารแม่นบ่
แม่
บ่เอาไปเฮ็ดทั่วทีปแม่นบ่บ่ทำลาย
กระรอกนี่เป็นสัตว์ คุ้มครอง
โอ้
สามารถขายได้เด้
อันนี้นะ
แต่ว่าบ่สามารถ เอาไปกินได้
โอ้
สามารถเลี้ยงได้
โอ้ฮ่าๆอยากดมมือบ่นี่
มันสัตว์คุ้มครองหรือสัตว์สงวนน่ะบ่รู้เด้อครับ
โอ้โฮ สัตว์สงวนบ่หรือสัตว์คุ้มครอง
ต้องให้ FC มาตอบ
เว้าผิดเว้าถูกก็ต้อง
เพราะว่าเราบ่กล้าตอบย้าน
เว้าผิดโอ
ย้าน้เว้าผิด
เว้าผิดเว้าถูก
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือขายได้นะ
โอ
เป็น้เขาเลี้ยงกันอยู่
โอ้ เว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
FC เขามาคอมเมนต์ บอกกัน
บ่คิดว่ากระรอกสิมากินถั่วสนามพี่น้องมื้อนี้นะ แสดงว่ายังพอได้อยู่นะคะ คันว่าขี้เหร่ปานนั้นก็
ห้อยต่องแต่งนะครับโอ้โหดูวิธีการกิน
เออ
แบบเท่นะ
น่ารักอะเนาะ
เท่ ไอ้คนนี้ไม่มีชื่อเพราะว่าไม่มีตำหนิอะไร
อ้ออ้อ
เอา
อ้ออ้าวอ้าวอ้าว
ถึงไหมเนี่ยเอาดูขาดผล
อ้าว
ถึงได้ไงเอาผลเนี่ย
อ้าวอ้าว
มาเอาหางต่อ
โอ้โฮขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น่ารักมาก
นี่นอนกินแบบสบายใจ
โอ้โฮ
นี่
โอ้โฮ
ดูแล้วก็คลายหนูนะครับ
แม่นค่ะขายหนู
น่ะนกพิราบอีกแล้ว
โอ้นกไลนกไล
นี่สิ่งที่เขาไม่ชอบ
นก โทโท โอ้โฮคือมีหลายโตแท้เนาะ มีหลายโตเนาะอ้ายเนาะ ในสวนนี่มันเป็นร้อยๆ 200โตพู้นบ่จัก
หลาย
ฮะ นี่เหลืออีกตัวหนึ่งอีกโอ้โฮ
ไอ้ตัวน้อยนั่นน่ะ ตัวน้อย
โอ้โฮ โอ้
ตัวใหญ่
เยอะมากอ่ะทุกคน
หางสวยมาก โชว์ด้วยเออตัวใหญ่กินโชว์ให้เห็นด้วยนะ
คือมันหลายค่ะวันนี้นะมันเป็นร้อยๆตัวบ่ในสวนนี่เนาะ
โอ้เป็นพันๆหมื่นๆเป็นว่าหลาน
เออหลายโตขนาดเลย โอ้โหแล้วมาเลยนะแต่ทางโอ้มาแล้ว มันทางมาแล้วโอ้ โห สามโตเลยได้จะมองเลย โอ้
ตัวนี้น่ารักนะกินโชว์
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวสามโต
สามตัวแล้ว ตัวขาวไปไหนตัวขาว นั่นแหละตัวขาว ไปไหนไปเอง ตัวนกพิราบ ยังไงก็ตามมาอย่างนี้
โอ้โหหลายขนาดเลยผม
แล้วก็ปลาด้วย กินแล้ว มัน
เยอะมากพี่น้องเยอะมากเลยเฉพาะต้นนี้มีประมาณ10ตัวอ่ะโหแลนผม ทางผม
ดูตัวนี้ กินไม่ต่อ
โอ้ ทำไมตอนนี้กินหมดเร็วอ่ะ กินโซ่ได้พี่น้องเอ้ยผม ลอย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 เพิ่นว่า ย่อยย่อยย่อย โอ้โหทุกคนมองนี่ดิ พี่น้อง
โอ้ย กำลัง
โอ้โหเนาะ
โอ้เหรอ อยู่ในไทยเลยเด้ กินโชว์หน่อยไม่ต้องไปไหนกินโชว์หน่อยกลัวนกพิราบเหรอ อ๋อลื่นลื่นลงลื่นลงเอา ก็ให้ฟังคุณนั่นไง เห็นบ่ล่ะ เออต้องทายขายไม่งั้นอย่างเงี้ย
นั่นหนูไหม
หางก็สวยนะเนี่ย เรียกชื่อว่ายังไงดีตัวนั้นตัวนี้ คิดไม่ออก ตั้งชื่อไม่ออกเออคิดชื่อไม่ออก เอาตัวอื่นล่ะ
ไปแล้วอิ่มแล้วมั้ง
โอ้ กิน ดีๆ เอาให้เต็มที่
อาหารกระรอกอยู่ดีผู้
สีก็สวยตั้งแต่
เบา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 ประตูเบิ่งได้ค่ะ มานางเอกมาแล้วนางเอกมาแล้ว โอ้โหท่านผู้ชมท่านให้อาหารกระรอกอยู่ดีเบิ่งอยากกินแล้วมันเนี่ยอ่ะอ่ะ อ่ะทุกคนเบิ่งพุ่นน่ะว้าวว้าวมาแล้วว้าวเลอะว้าวตู้ ให้หนูมาสัมผัสเพิ่นได้เด้อเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้จับอยู่จริง
เดินมา
ฟ้ามหาสนามหัวเทิงมือพี่น้อง
ไม่กลัวไม่ได้ไม่กลัว ไม่รู้ที่เลย รู้นอนยังสบายใจเลย
ป้าเบิ่งดูค่ะ อันนี้ก็สังวนกันบ่ตัวนี้นะ
นอนยังสบายใจ
บ่ไอ้ตัวอันนี้ก็สังวนกันบ่นะ เฮ้ยเนี่ยต่างศาสตร์งงต่างศาสตร์อะ ต่างศาสตร์เคยเห็นอยู่บ่นี่ โอ้ เป็นตาย้านอยู่ได้ตัวนี้เบิ่ง เอาแล้วค่ะท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้ว ต่างศาสตร์ไอ้ตู้เดี๋ยวเบิ่งอยู่หาต่างศาสตร์นะให้ถ่ายรูปนะ โอ้ เอาต่างศาสตร์
เอามาอีก
ฮะ เอาละเอาละ โอ้ต่างศาสตร์เห็นแล้ว
ทางยัดมันก็ได้
โอ้
ยัด
สิไปไสเนาะอุ้ยตาย้านนะลิงลิ้นยาวๆนะพี่น้องสนามขนลุกเลยอ่ะ ลิ้นคือมันยาวแท้แหละ อุ้ย สนามขนลุกเลยทุกคน ประตู <laughs> ข่อยขนลุกเลยอ่ะ ลิ้นแลบลิ้นยาวๆ อุ้ย พูดเป็นตาย้านแท้ เจอของดีเข้าเสียแล้วทุกคน โอ้ โห เอ้ยแลบลิ้นยังโอ้เห็นบ่ โอ้ย ย้านเด้ โหพี่น้อง ฝรั่งเขาเจ้ามักเนาะพี่น้อง สนามแบบตกใจเด้เมื่อกี้ตาย้านเนาะโตยเนาะยามตาย้านเนาะพี่น้อง โอ้โหทุกคน โอ้ย ว้าว แหม เจอคนสวยเข้าแล้ว ไม่กลัวเลย